ชวบ แฮปแฮป สวัสดี สวีดัสเพื่อนๆ FC ที่น่ารักยามเย็นนะจ๊ะจุบุ สถานที่ตั้งเราอยู่ไหนจ๊ะน้องเอ็ก
ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีพีหรือตรงสองกิโลเมตรที่สองร้อยหกสิบ ไม่ไกลไม่ไกลพระรามสองมาเจอพวกเราได้
วันนี้เรามีอะไรมาอวด FC กันจ๊ะ
เรามีเป็น Toyota Super Custom ไหมพี่ปีสองพันครับผมบอกเป็น Custom ด้วยผมสามารถ
หมุนได้
หมุนได้
มีช่วงยาวนะมีแถบตรงกลางกระจกด้วยนะครับคันนี้เป็นรถบ้านฝากขายนะจ๊ะช่วงนี้รถบ้านฝากขายเยอะมากเลยนะพีพีออกไปเยอะกันมากนะครับแล้วก็ราคาดีกันด้วยนะครับ
ครับผม ครับผม ใช่
FC ท่านใดอยู่บ้านนะก็ไม่ได้ใช้รถนะแล้วมีรถจอดอยู่นะครับอยากได้ราคาก็มาฝากเราได้นะครับ
ครับผม ใช่
มีราคาที่เหมาะสมถูกต้องนะครับแล้วก็โอนเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยเสร็จสรรพไม่ต้องกลัวปัญหาภายหลังอย่างแน่นอนนะจ๊ะ
ครับผม
ฝากก็คือฝากนะครับออกใบให้แล้วก็ถ่ายเลขหมายเรียบร้อยครับจอดสนิทมิตรสหายมีคนดูแลอย่างดีไม่ต้องเสียเงินค่าจอดสักบาทเดียว โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเอาคันนี้ก่อนเพื่อนๆคันนี้เป็น โตโยต้านะครับ Super Custom นะ สวยๆเลยนะครับคันนี้เป็นเบนซินนะฮะเพื่อนๆนะครับเกียร์ธรรมดาจะเป็นกระจกไฟฟ้าแล้วนะครับรถในเล่มทะเบียนเป็นมือเดียวป้ายแดงเลยนะจ๊ะ รถสวยนะ เนี่ยฮะ Super Custom เคมอเตอร์นะจ๊ะ ในเล่มทะเบียนนี่มือเดียวป้ายแดงเลยนะ นะครับลำดับที่หนึ่งเลยนะครับไม่มีโอนย้ายถ่ายไปไหนนะครับ รถสวยนะสีสันก็ถือว่าเรียบร้อยอย่างมากๆนะครับ คิ้วกระจกเลยนะครับพวกเนี้ยรางน้องรางน้ำเนี่ยก็ยังเดิมนะครับ ถือว่าสวยนะครับคันนี้ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับไม่แพงด้วยนะครับแสนกว่าบาทนะครับไปปลายเพื่อนๆเอ๋ย
จับต้องได้ไหมพี่ราคา
คันนี้บอกเลยว่าไม่แพงน้องเอ็กซ์แล้วก็น่าใช้ด้วย ช่วงล่างด้านหลังเป็นคอยสปริงนะจ๊ะบอกเลยว่าอย่างนุ่ม อ่ะมาดูพร้อมกันภายในดีกว่านะครับ ขอดูภายในครับน้อง น้องตึงครับ เนี่ยสวยนะคิ้วเคิร์ฟก็ยังเดิมๆนะครับ กระจกก็ปรับข้างไฟฟ้าด้วยนะครับอ่ะขอฟังเสียงนิดนึงครับเพราะบ้านตึงฮะ รถติดชะลึ่งเพื่อนๆเมื่อกี้ขับเองไหมฮะ
ครับผม
ปกติไม่ค่อยออกกล้องนะเพราะบ้านตึงนิ่มไหมคันนี้ ได้อยู่นะช่วงช่วงล่างโอเค
โอเคครับผมนุ่ม
ได้อยู่นะดูกันเขินแล้วเราเนี่ย
อืม
เบาะสวยสะอาดนะครับก็ยังไม่มีขาดนะเพื่อนๆนะ พวงมาลัยก็ power นะครับแล้วก็เรือมงเรือไม้สวยเท่าไหร่เนี่ย สองแสนห้าหมื่นกว่าโลนะเพื่อนๆนะ
ครับผม
รถสวยเรียบร้อยนะครับไม่ต้องทำอะไรแล้วก็ทรงคอนโซลสวยสะอาดนะครับ ยังแรมยังแรมนะครับ นี่ฮะ เรือนมุงเรือนไม้ก็ยังสวยอยู่นะครับ อ๋อมีกล้องหลังด้วยนะครับแล้วกล้องหน้าด้วยนะครับเดี๋ยวไปฝั่งนู้นกัน
ใช่กล้องหน้ากล้องหลัง
แผงประตูข้างก็สวยสะอาดนะครับ ไฟสองเท้านะครับแล้วก็กระจกนะครับก็ยังเดิมนะ
เดินไหม
ก็ถือว่าสวยอะ สะอาดสะอ้านนะครับ คอนโซลก็ดูดีนะไม่แพงด้วยคันนี้เพื่อนๆเอ๋ย
ครับผม
เบาะไม่มีขาดนะตัวนี้ก็สามารถพับได้นะครับมาดูสองแถวกันนะครับ ว่าแถวสองเป็นไงบ้างนะครับยังสวยอะเพื่อนๆสวยสะอาดเลยนะจริงเบาะนี่หมุนได้นะ นะครับ custom นะ เนี่ย แถวที่สองก็ใช้งานได้นะครับไฟหลังคาก็ยังใช้ได้อยู่เบาะที่สวยทุกตัว ดูซะก่อนเห็นไหม แถวสองแถวสามเพื่อนๆ แถวสี่สวยหมดเลยเอาหมุนให้ดูสักนิดนึงไฮไลท์อยู่ตรงนี้ดูบันไดเหยียบเลยฮะ ถือว่ายังเดิมนะเพื่อนๆนะหมุนเบาะให้ดูหน่อยน้องเอ็ก
ครับผม
ไฮไลท์ของเรา นี่โอ้โหธรรมะทแมงสุดยอด
ได้สามารถหมุนได้ทั้งสองตัวเลยพี่
อ่ะขอดูตัวนั้นด้วยว่าหมุนได้ไหม ไปสักนิดนึง
นี่ครับผม
อ่าผ้าเบาะลงครบแล้วก็หมุนขวาถูกต้องครับ
อ๋อ
เรียบร้อยเอาโต๊ะวางนะฮะผ้าปูรออะไรนะจ๊ะ
ครับ ครับผม
ดูดวงดูดวงแหมทำหน้าตื่นเต้นเป็นคนชอบดูดวงครับผม
อ๋อดีครับผม
สวยอยู่นะ
ใช่ผมนั่งก็
อ่ะ
กว้างขวางไอพี่
ขอดู ห้องท้ายหน่อยสุดท้ายแล้วนะฮะ เปิดฝาท้ายพี่ดูนิดนึงครับพ่อบ้าน Super Custom นะครับไม่แพงแสนกว่าบาทเพื่อนๆมาใช้งานกันนะจ๊ะที่รัก ผมเพิ่มก็สวยสะอาดอยู่นะก็ยังไม่มีอะไรนะครับ นะครับแถวสามก็สวยทุกตัวเลยนะครับเดี๋ยวดูฉากนี้ก่อนเห็นไหมเพื่อนๆชงแวบแพบ ผ้าหลังคาก็ยังดูดีอยู่นะครับยังไม่มีขาดไม่มีย้วย ฝาเฝอก็เดิมหมดนะ แหลมแหลมอ่ะมาโชว์ตัวหน่อยดีกว่าแอร์เย็นเจี๊ยบนะ เห็นไหมฮะ นี่น้ำยาแอร์นี่ครับ ยังแรม ยังแรม Toyota Super Custom ปี สองพัน ของเราเลยจ้ะที่รัก มาแล้วจ้ะมาแล้วจ้ะ Toyota Super Custom นะจ๊ะสุดสวยของเรา ตัวพิเศษนะช่วงกลางจะเป็นตัวยาวด้วยนะฮะ นี่ครับ สวยอะช่วงนครสปริงด้วย บอกเลยว่าคันนี้ไม่แพง
ครับผม
เท่าไหร่ดีจ้ะน้องเอ็กคันนี้
อันนี้จับไปว้าวพี่หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันบาทพอครับผม
ตุ้ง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 ต้องรีบแล้วนะ
ถูกต้อง
จริงๆรถตู้เลยเราขายสองแสนกว่าหมดเลยนะ
ใช่ครับผมแน่ๆครับผม
คันนี้ก็ถือว่าโปรโมชั่นนะครับแล้วก็ช่วยเอฟ ซี ไปนะครับอย่างที่บอกฮะหลังสงกรานต์ก็จะดูนุ่มนิ่มกันไปหน่อยนะฮะ
ใช่จ้ะ
ดูจะตัวจะนิ่มๆกันนิดนึง
กรอบกรอบ ครับผม
นิ่มๆกรอบๆกันหน่อยนะครับมาซื้อรถที่พีพีฮะบอกเลยว่า ราคาไม่แพงนะครับ
ค่าคุ้มราคา
คุ้มค่าคุณราคาจริงๆเล็กบอกนะฮะ แอบมองเธออยู่นะแจ๊ะ ช่วงนี้รถเราเข้าเยอะนะเรามีเอสซิมาเข้าอีกสามคันเลยน้องเอ็ก เจ็ดที่นั่งสวยๆเลยนะฮะ ดูสิ หนึ่งแสน
แปดหมื่นห้าพันบาทครับผม
ถูกมากนะ
ถูกต้อง
นี่เรามารีวิวกันใน ดินเลยใช่ไหม
รักธรรมชาติครับพี่
ธรรมชาตินะ
ครับผม
มีได้ฝ่าย เอฟ ซี ไหมฮะ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่หน้าเพจ Facebook ครับผม ที พี ว่าทู Channel ทั้งในแฟนเพจ Facebook YouTube ชื่อเดิมเลยพี่
สุดยอดนะ
ครับผม
จับมือหน่อย ไม่ได้ท่องนะ
ไม่ท้องครับพี่อยู่ในใจครับผม
อยู่ในเซรีบัม
ใช่
ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยว สามห่วง ลืมไปเลยเรามีสามห่วงอีกคันหนึ่งสีแดง
ใช่ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ชม
หนึ่งจุดหก แล้วก็เป็น หนึ่งจุดหก ที แอล ให้ไกล twin cam สิบหก วาล์วด้วย
ใช่
ตัวสุดท้ายสวยมากมือเดียว
หลักหมื่น
ไม่แพง
ครับผม
เดี๋ยวติดตามชมกันนะฮะเดี๋ยวเจอต่อพี่หน้า
โอเคครับ
สวัสดีจ้า